สวัสดีค่ะทุกคนมาทำเชือกกรอบรูปตกแต่งห้องกัน เรามีกรอบรูปอันเก่าที่พังแล้วนะคะ เราจะเอามาประยุกต์ใช้ แล้วก็มีเชือกเก่าๆ อันนี้เป็นเชือกใหญ่นะ แล้วเราก็เอาจากเชือกใหญ่เนี่ยแหละ มาดึงให้มันเป็นเส้นที่มันค่อนข้างจะพอดีนะคะ เราจะตกแต่งด้วยหมุดสีเงินนะ ซึ่งเรามีค่อนข้างหลากสีนะคะ แต่วันนี้เราจะใช้สีขาวๆอันนี้นะคะ แล้วก็มีปืนกาวนะ เอาไว้ติด ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ง่ายๆ เอาเชือกมาพันกับกรอบรูปนะคะ ติดกาวก่อนเริ่มต้นนะ เพื่อให้มันแบบพันค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ เราจะพันรอบกรอบรูปทั้งหมดเลยทีเดียว ตรงมุมนะคะ ถ้ามันไม่ได้เข้ารูปมากก็เว้นไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยตัดเชือกที่มันมีขนาดพอดีเอามาติด ต่อมาเป็นขั้นตอนเหมือนการทำกิ่งต้นไม้นะคะ เราจะทำให้เชือกมันรุ่ยๆออกมาหน่อย เพื่อทำเป็นราก แล้วก็ตรงกิ่งนะคะ ก็ทำให้มันแบบกระจาย อันนี้เราจะติดตรงโคนก่อนนะคะ เพื่อยึดตรงมุมกรอบรูป ติดไปตรงมุมแบบนี้นะคะ แล้วก็พยายามพันตรงต้นโคนนิดนึงนะคะ เพื่อให้ดูเหมือนต้นไม้นะคะ แต่ว่าตรงปลายเนี่ย เราจะกระจายเชือกให้มันเป็นกิ่ง กระจายมากกระจายน้อยก็ทำตามชอบได้เลยนะคะ สำหรับเราเราจะกระจายค่อนข้างเยอะอยู่นะ ทยอยติดกาวไปทีละกิ่งแบบนี้นะคะ ติดปลายให้มันอยู่ด้านหลังได้เลยนะคะ มันจะได้ยึดแน่นหน่อย กิ่งครบแล้วได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัดส่วนที่เหลือออกไป ตัดเสร็จจัดปลายให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ลักษณะเป็นเหมือนต้นไม้ แล้วเราก็มาเริ่มตกแต่งด้วยหมุดกัน อันนี้ถ้าเกิดใครมีลูกปัดหรือว่าเป็นดอกไม้พลาสติกก็เอามาติดได้เลยนะคะ เราว่าสวยเหมือนกัน เราจะติดกระจายกระจายให้ทั่วกิ่งนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะมาทำที่ห้อยนะคะ ตัดเชือกออกมาสั้นประมาณหนึ่งนะคะ ให้มันห้อยได้ แล้วก็ผูกนะคะ ใครมีตะปูหรือมีน็อตก็เอาไปติดห้อยกับฝาผนังได้เลย ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับกรอบรูปเชือกตกแต่งด้วยลูกปัด ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อที่จะดูไอเดียในวิดีโอหน้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ